สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้อง มาชมบรรยากาศนะครับเนาะ แถวเมืองไลออนนะครับบรรยากาศเก็บตกหลังตรุษจีนครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึงสถานที่แล้วนะครับเนาะเพราะตอนนี้ยังฝนยังมาตั้งเศร้าตัวอยู่ครับ ตก2 วันซ้อนแล้ววัน ตรุษจีนครับ บรรยากาศ นี่นะครับเนาะบรรยากาศ โอ้แต่คนยังหลายก็ขนาดฝนตกนะครับเนาะ ฝนตกคนก็ยังเยอะอยู่นะครับเนาะ มีเรือบ้างครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปนั่งเรือชมวิวสิงคโปร์นะครับเนาะ บรรยากาศก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ เพราะว่าฝนตกเลยสิบ่ตกนะครับคนก็ยังเต็มเมื่อเก่าครับ เพราะว่าฝนตกเสร็จตรุษจีนนะครับ2 มื้อซ้อนเลย เดี๋ยวยังครับบรรยากาศกันครับ บรรยากาศเย็นสบายครับตรุษจีน นี่นะครับเนาะพอฝนเพิ่งหยุดตัวครับคนอาจจะบ่หลายปานใดนะครับเนาะเดี๋ยวรอเพิ่งเราค่ำอีกนิดหน่อยนะครับเนาะ บรรยากาศจะเป็นไงครับ เมืองไลออนครับสิงคโปร์ แลนด์มาร์คของสิงคโปร์นะครับเนาะ
여기 밑엔 지하철인가 봐.
สวยงามครับสวยงามครับดอกไม้กำลังบานครับ นี่นะครับบรรยากาศเนาะ หมู่บ้านเนี่ยอาจจะคนเยอะนะครับเพราะว่าตรุษจีนมาเนี่ยก็มาเก็บบรรยากาศหลังตรุษจีนนะครับ ฝนอาจจะตก เพิ่งเศร้านะครับเนาะ โอ้ดอกไม้สวยงามครับ สวยงามมากครับดอกไม้ คนก็เริ่มจะมาหลายแล้วนะครับเนาะเพราะว่ารอบค่ำๆแน่นอนเนาะ คนก็มาถ่ายรูปหลายกันครับ อ๋อแต่ก่อนมันมีสะพานอยู่ข้างล่างนะครับเนาะอันนี้เขา ยกสะพานขึ้นมาสูงครับ อ๋อแบบใหม่นะครับ สำหรับท่านใดที่มาบางปี2 ปีก่อนนะครับมันอาจจะมีสะพานอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ตอนนี้เขาเอาสะพานออกแล้วครับข้างล่างเขายกสะพานตรงไม้ขึ้นมาเห็นมาแทนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ ยามมื้อแลงนะครับฝนตกลิ้นปล่อยๆครับช่วงนี้ นักท่องเที่ยวก็หลายคือเก่านะครับเมื่อวานที่ฝนตกหรือฝนไม่ตกนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับมาย่ำใดก็ประทับใจย่ำนั้นครับ บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศสวยครับตรงสิงโตพนามเนี่ยคนจะเต็มตลอดนะครับเนาะเพราะว่าเป็นจุดเด่นครับ จุดขายจุดแลนด์มาร์คของสิงคโปร์นะครับเนาะ ฝนเพิ่งตกนะครับเมื่อกี้คนมาหลายนะครับเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจะออกมาหลายแล้วครับเพราะว่าคนหลบฝนเนาะ นี่ครับบางคนก็ยังกางห่มยังไม่ทันได้เก็บห่มนะครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ผ่านไม่ได้ถ้าใครมาเที่ยวสิงคโปร์ในพลาดไปได้นะครับเนาะ นี่ครับมันกำลังล่างออกมาหลาย สวยงามครับสวยงามครับ <laughs> โอ้คนเริ่มหลายครับ คนเต็มตลอด ว่าจะมายามไหนนะครับคนเต็มตลอดนะครับรอเนี่ย นี่นะครับเนาะ จะมีเรือนำเที่ยวผมนะครับเนาะเลาะชมเมืองเรือเลาะชมเมืองนะครับเนาะ นี่เรือนำเที่ยวเลาะชมเมืองด้วยนะครับ สวยงามครับ บรรยากาศช่วงนี้นะครับตรุษจีน นี่เพิ่งก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะครับเนาะ อ๋อหลบฝนก่อนครับเรือฝนกำลังมาครับ อ๋อแต่คนก็ยังใจออกครับกลางลม ทายกันสนุกสนานครับ
ไม่ให้แย่
ฝนมาฝนมาครับรอฝนครับ
อีกเงยอีกเงยอีกนิดนึง
ไง หลบฝนกันครับเพื่อนๆ วิวกำลังงามครับ ฝนตกมาไรแล้วครับมื้อนี้
来来，下台阶，下台阶，到第一阶。
ออกมาแต่สายอยู่นี่ครับฝนมาอีกแล้วคนลังเขาห้องอีกแล้วครับ บรรยากาศช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ได้มาเที่ยวสิงคโปร์ช่วงนี้ก็ ต้องเบิ่งกันดีๆนะครับเพราะว่ามันเป็นหน้าฝนนะครับเนาะ อาจจะเสียอารมณ์ในการท่องเที่ยวเนาะ ของท่องเที่ยวหลายครับแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาน้ำฝนนี่แหละครับ คนละคนกับใส่สุดกันฝนมาหาทายครับ บรรยากาศดีครับหลบฝนนะครับ นี่ครับพี่น้องหลบฝนใต้สะพานนะครับเนาะ คนหลายครับคนไทยกับเขามาหลายครับจนนักท่องเที่ยว ว่าแต่ไม่ได้คนในงานนะครับนักท่องเที่ยวก็มาหลายคนไทยครับ ว่าช่วงนี้แต่งงานมางานนะครับเนาะ หลังจากโควิด หลบฝนใต้สะพานครับ ใช่แต่พานก็ไม่ของขายนะครับเนาะ เอ้าเซเว่น อ๋อมีป้ายเซเว่นเนาะ อ๋อใต้สะพานเนี่ยก็จะมีเซเว่นพร้อมครับนี่ครับ นี่ครับต่างชาติกันหลายครับเกาหลีญี่ปุ่น มาหลายครับ นี่นะครับเนาะสวยงามหรอเนี่ยก็สวยงามเหมือนกันครับพาชมบรรยากาศโดยรอบนะครับเนาะ กับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศสวยงามครับ เราข้างๆก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเนาะ เริ่มเลยแนะนำนะครับ นี่ครับด้านในก็จะเป็นร้านอาหารนะครับเนาะ เดี๋ยวพาเราชมอีกฝั่งนี้นะครับเนาะอีกมุมด้านมุมหนึ่งของ เมืองไลออนนะครับ นี่ครับด้านนี้ก็จะเป็น วิวสวยแบบนึงนะครับเนาะ ตรงนี้ ค่ำมาอาจจะเปิดไฟอาจจะสวยงามครับนะครับ แต่ผมก็จะบ่ได้อยู่ฮอดค่ำเพราะว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับเนาะ ใช่พี่น้องได้เบิ่ง จะประมาณนี้นะครับเนาะ ครับฝนตกนะครับเนาะ บรรยากาศ ร้านอาหาร ก็จะมีแต่ช่วงข้างในนะครับเพราะว่าข้างนอกฝนตก นะครับบรรยากาศ รอบค่ำนี่จะ สุดยอดครับวิวเราเนี่ย นี่ครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรนะครับเนาะถ้าพี่น้องมา เราบังบรรยากาศหลังตรุษจีนนะครับ เดี๋ยว เมื่อไรอ่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมจนจบครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม